โอ้ ลมเนี่ย ไม่ใช่มีแต่ฝน สิงคโปร์ตอนนี้ขณะนี้ครับ เวลา 3 ทุ่มเศษๆนะครับ 3 ทุ่ม 5 นาที ผมกำลังจะรอรถกลับไปหอพักครับผม แต่ว่าจะกลับยังไงล่ะฝน โอ้โห กลับถึงห้องก่อนค่อยตกก็ไม่ได้เนาะ ตกตอนนี้ก็ลำบากกันสักหน่อยละครับ เวลาจะขึ้นจะลงรถ นู่นประตูครับ ประตูทางออก ฝนนะครับ ลงเม็ดอยู่ ขนาดนี้ก็เปียกได้นะครับ ตอนนี้ไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันมีกระแสลมครับ กระแสลมเม็ดฝนมันเป็นฝนสาดครับ โอ้ย จะหยุดให้ไหมเนาะ ซาให้เวลากลับก็ยังดี มีรถกลับไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับ รถส่งคนงานไปเที่ยวหนึ่งแล้ว ผมรอเที่ยวสุดท้าย ไม่อยากถูกฝน ถูกฝนสิงคโปร์นะ มันก็ไม่สบายแต่ละครั้งโดนฝนไม่ได้ เวลาจะขึ้นรถกับลงรถจะเดินเข้าหอพักนั่นแหละ มันจะเปียก และขนาดนี้ก็ยังพอไหวอยู่ครับ เดินจากหอพักเข้าไปในห้อง ประตูหอพักเข้าไปในห้องก็ต้องตากฝน ถ้าใครไม่มีร่ม ต้องได้กางร่มเดินกว่าจะเข้าไปถึงห้อง เพราะว่าเดินลัดตรงไม่ได้ เขากั้นให้เดินตามทาง ไม่ให้ลัด อ๋อ มีฟ้าแลบอยู่นะครับ พอมีฝนแต่ลมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เรามา update สถานการณ์ Covid-19 กันก่อนกลับนะครับผม เข้าไปข้างใน update รายงานสถานการณ์ Covid-19 ในสิงคโปร์ดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับผม ระหว่างที่รอรถนะครับ รอรถกลับหอพักครับผม ตอนนี้ฝนก็ซาพอดีครับผม น่าจะไม่ได้เปียกฝนแน่นอนวันนี้ ถ้าไม่ตกมาอีกครับผม เรามาเข้าสู่รายงานสถานการณ์ Covid-19 ในสิงคโปร์นะครับ ผมจะย้อนกลับไปที่เมื่อวานก่อนนะครับ เราไปดูรายละเอียดของเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานวันที่ 13 ตุลาคม 2563 นะครับ สำหรับภายในประเทศนะครับภายในประเทศสิงคโปร์ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ เคสภายในประเทศเป็นศูนย์นะครับหอพักก็เป็นศูนย์ชุมชนก็เป็นศูนย์นะครับไม่มีผู้ติดเชื้อไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับมีแต่เคสนำเข้าจากต่างประเทศ4รายนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผม เมื่อวาน4รายนะครับเคสนำเข้าจากต่างประเทศครับผม แล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนะครับยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาล12รายครับผม12รายได้รับการรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วรวมยอดที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดอยู่ที่ 57,740 รายนะครับ 57,740 รายครับรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ยังมีอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้35รายนะครับยังไม่รวมเคสใหม่ของวันนี้นะครับแล้วก็ไม่มีในห้อง ICU นะครับไม่มีใน ICU ครับผม ครับ สำหรับ รายละเอียดของวันนี้นะครับรายละเอียดเบื้องต้นของวันนี้นะครับวันที่14ตุลาคม2563ครับ วันนี้ก็ตรวจพบมีเคสชุมชนอยู่2รายนะครับผมมีเคสชุมชน2รายนะครับในสิงคโปร์นะครับสำหรับภายในประเทศนะครับ ในหอพักคนงานเป็นศูนย์นะครับไม่พบผู้ติดเชื้อครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า แนวโน้มที่ยังคง ได้มาตรฐานดีนะครับเพราะว่ายังไม่มีการติดเชื้อเยอะแยะมีแค่2รายภายในประเทศนะครับ2รายเคสชุมชนนะครับแล้วก็ยังมีเคสนำเข้าด้วยนะครับเคสนำเข้าก็3รายครับผมรวมทั้งหมดก็เป็น5รายนะครับ ครับ แล้วเรามา ดูยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์กันครับ ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสม ทั้งหมดนะครับณตอนนี้นะครับถึงวันนี้ก็ 57,889 รายนะครับ 57,889 รายครับผม แล้วก็ที่รักษาหายนะครับรักษาหาย ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็ 57,740 รายนะครับ 57,740 รายครับได้รับการรักษาหายออกจากโรงพยาบาลกรณีเสียชีวิตนะครับเพราะ Covid-19 ในสิงคโปร์ ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเป็น28รายนะครับผม28รายเพราะว่ามีรายงาน ผู้เสียชีวิตเพิ่มในวันตอนวันที่12นะครับ12ตุลารายงาน ผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายนะครับ เป็นชายนะครับอายุ64ปีครับผมอายุ64ปีครับถือบัตร PR นะครับถือบัตร PR ก็เทียบเท่ากับคนสิงคโปร์เรียนนะครับผม ท่านผู้นี้ที่ท่านผู้เสียชีวิตคนนี้ครับเพื่อติดเชื้อเมื่อวันที่4ตุลาคมนะครับมีประวัติไป อินเดียครับผมไปประเทศอินเดียตั้งแต่เดือนธันวาคมปี62นะครับธันวาคมปี62แล้วกลับมาวันที่23กันยา63ครับกลับมา23กันยาก็พักในที่พักกักตัวของรัฐนะครับ ครับผมแล้วก็ ติดเชื้อเมื่อวันที่4ตุลาคมนะครับที่ว่าตรวจพบว่าติดเชื้อ4ตุลาคมนี้เองนะครับผมแล้วก็ประวัติ มีโรคประจำตัวนะครับ ประวัติก็มีความดันโลหิตสูงครับผม ครับรายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับ ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายนะครับ เป็น 28 นะครับสำหรับ Covid-19 ในสิงคโปร์ครับผม ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม